ชาวเน็ตแห่เม้นหนุ่มกรรชัยโพสต์ฟาดกลางโซเชียลแต่เช้าสำหรับพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียลเลยแหละค่ะที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดกลางโซเชียลบอกเลยค่ะว่าแรงมากทำเอาชาวเน็ตอยากจะรู้เลยว่าพ่อหมายถึงใครโดยโพสต์ดังกล่าวหนุ่มลงแคปชั่นว่าระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริงเพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเองมึงมันไอ้คนไร้ค่าสวัสดิ์สังคมหน้าตัวจุดๆๆชิบหายโพสต์เก่ายังไม่ทันกระจ่างล่าสุดเช้านี้เก้ามกราคมหนุ่มก็ออกมาโพสต์ฟาดอีกแล้วค่ะโดยหนุ่มโพสต์ข้อความว่าดิ้นเป็นปลาไหลถูกทุบเลยนะเกายังไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรเลยนะตัวเอง แถมยังมีคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าโอ้ยเนาะมีเรื่องให้ขำแต่เช้ากำลังเครียดเรื่องงานพอดีขำเลยอะแฮชแท็กขอบคุณมากครับตัวตลกงานนี้ทำเอาชาวเน็ตไม่รอช้ารีบเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวคอมเมนต์รัวๆเลยว่าก้าวแรกของปีพ่อก็เริ่มเลยแต่เช้าเลยฮ่าฮ่าฮ่าดีนะเมื่อคืนนอนอิ่มพร้อมค่ะมาเล่าให้ฟังหน่อยพ่อกินอะไรไม่อร่อยนอนไม่หลับงานไม่ทำแล้วเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าต้มเผือกรอมาตั้งแต่คืนนั้นแล้วนะคะแต่เช้าเลยนะพ่อรอเผือกค่ะพอมาแต่เช้าแบบนี้หลายคนก็ว้าวุ่นใจเลยสิคะต้องมานั่งเดากันอีกว่าพ่อออกมาโพสต์ฟาดถึงใคร